ก่อนจะแผ่เมตตาขอให้ธรรมะสั้นๆก่อน อย่างที่ได้กล่าวเกริ่นไปเมื่อกี้ ว่าเมื่อหัวค่ำเมื่อวาน เราได้สูญเสีย คุณแม่ชีศันสนีย์เสถียรธรรม คนสำคัญของประเทศไทย การล่วงลับดับขันไป ของคุณโยมแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด นับเป็นความสูญเสีย ที่ยิ่งใหญ่ ของวงการพระพุทธศาสนาไทย ของกองทัพธรรมจริง ว่าถึงอย่างไร การพลัดพรากก็จะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เร็วก็ช้า เป็นธรรมดา เมื่อตอนที่พระสารีบุตร ได้ปรินิพพานไป พระอานนท์ได้ไปเฝ้าพระพุทธองค์ และได้กราบทูลว่า ท่านอ่อนระหวยโรยแรงไปหมดเลย ร่ำร่ำว่าจะเป็นลม มองไปทางไหนก็มืดไปหมด พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเตือนพระอานนท์พุทธานุชาว่า อานนท์ เราได้บอกเธอไว้แล้วมิใช่หรือ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดจากการปรุงแต่ง ถึงอย่างไรก็จะต้องมีอันเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ก็แต่ว่าเมื่อสารีบุตรได้ล่วงลับดับขันธ์ไปนั้น ก็มีแต่ธาตุมีแต่ขันธ์ของสารีบุตรเท่านั้นแหละที่ล่วงลับดับขันธ์ไป กองแห่งศีล กองแห่งสมาธิ กองแห่งปัญญา สารีบุตรก็ไม่ได้เอาไปด้วย ศีลสมาธิปัญญาที่เป็นคุณงามความดีของสารีบุตรนั้น ยังคงอยู่กับพวกเธอทุกคน ที่เธอเห็นว่าล่วงลับดับขันธ์ไปนั้นเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ อันตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง อะไรเล่าที่เธอเคารพนับถือในตัวสารีบุตร ศีลสมาธิและปัญญา สิ่งนั้นยังคงอยู่ สารีบุตร ไม่ได้เอาไปด้วยแต่อย่างใด และพระพุทธองค์ก็ตรัสย้ำอีกว่า สังขารทั้งหลายก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ชั่วคราวในท่ามกลาง แล้วก็จะแตกดับไปในที่สุด ทรงย้ำอีกว่า เราได้บอกเธอไว้แล้วมิใช่หรือ ว่าเธอจะขอให้สิ่งที่มีอันแตกดับไปในที่สุด ว่าอย่าแตกดับไปเลย สิ่งนั้นเป็นไปไม่ได้ นี่ก็เป็นพุทธดำรัสตรัสเตือน ของพระพุทธองค์ที่เราทั้งหลาย ควรน้อมนำมาเตือนจิตสกิดใจว่า ธรรมดาของสังขารก็เป็นอย่างนี้ คือมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา สเปสังขารานิจจา สังขารทั้งหลาย มีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อรู้เท่ารู้ทันอย่างนี้แล้ว ก็ควรดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า หนึ่งอย่าประมาท ในชีวิตว่าจะยืนยาว เพราะว่าเรา กะเกณฑ์อายุตัวเองไม่ได้ ว่าเราจะอยู่ไปเท่านั้นปีเท่านี้เท่านี้ปีไม่ได้ เราจะมาตั้งมาตรฐานเอาว่าฉันจะอยู่ร้อยปีฉันจะอยู่ร้อยยี่สิบปีอย่างเงี้ยเราตั้งได้ แต่จะอยู่ได้ไม่ได้นั้นน่ะ สังขารร่างกายเขาเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของเรา ฉะนั้น ประมาทไม่ได้ หนึ่งจึงอย่าประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาวสองอย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาวเพราะความตายเกิดขึ้นได้กับคนทุกวัย ปฐมวัยก็ตายได้มัชฌิมวัยก็ตายได้ ปัจฉิมวัยก็ตายได้ โลงศพไม่ได้ถูกออกแบบมาไว้สำหรับคนแก่คนเฒ่า เราทุกคนน่ะ มีสิทธิ์เข้าไปนอนในโลงด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สามอย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง คนที่ยังแข็งแรงก็อย่าประมาทว่ายังแข็งแรง คนที่ป่วยกระสอบกระแสสามวันดีสี่วันไข้ ก็อย่าประมาท เพราะว่า ร่างกายส่งสัญญาณเตือนแล้ว เขาส่งจดหมายมาเตือนแล้วเริ่มป่วยกระสอบกระแสแล้วก็บอกตัวเองว่าเอาละไฟแดงมาแล้ว เขาชูใบแดงแล้ว เราต้องบอกตัวเองว่า ความชั่ว ต้องรีบหนีและความดีต้องรีบทำ นาฬิกาชีวิตเดินถอยหลังแล้ว อย่าประมาทเป็นอันขาด ฉะนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยให้บอกตัวเองว่านี่คือจดหมายจากพญายม พญายมท่านส่งจดหมายมาเตือนทีละหนึ่งฉบับสองฉบับ ผมงอกก็เริ่มมาแล้ว ปวดเข่ามาแล้วปวดขามาแล้วตีนกามาแล้ว ปวดฟันมาแล้ว โรคประจำตัวที่ไม่เคยมีก็มีแล้ว นี่คือจดหมายจากพญายมทั้งนั้น ท่านส่งจดหมายมาแล้วก็อ่านให้ออก บอกตัวเองให้ได้ว่าอย่าประมาท สี่อย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอยู่มาก ไม่มีวันนี้สองครั้ง วันเดียวก็เลอค่า ทำไมเลอค่า เพราะมันจะไม่กลับมาเป็นครั้งที่สอง ไม่มีใคร ซื้อคืนหนึ่งวันที่ผ่านไปแล้วได้ มีเงินกี่หมื่นกี่แสนล้านก็ซื้อคืน แต่ละวันที่ไหลผ่านเราไปแล้วไม่ได้ ฉะนั้นทุกวัน จึงเป็นวันที่ล้ำค่า เพราะมันจะไม่กลับมาเป็นครั้งที่สองในชีวิตของเรา และทุกวันก็คือความเสี่ยงด้วย เพราะเราตื่นขึ้นมาเช้าวันนี้ ไม่รู้จะอยู่ไปถึงเที่ยงหรือเปล่า อยู่ไปถึงเที่ยงก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปจนถึงค่ำหรือเปล่า อยู่ไปจนถึงค่ำได้เข้านอนแล้วจะอยู่ไปจนถึงรุ่งเช้าอีกวันหรือเปล่า ไม่มีอะไรเป็นเครื่องการันตี ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายของความไม่แน่นอนจริงๆ ฉะนั้นอย่าประมาทเวลานะ กวีท่านจึงเตือนเอาไว้ว่า วันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้ เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน ถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้ดีอย่างไร ก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะ เมื่อวานมันผ่านไปแล้ว พรุ่งนี้มีอยู่แต่มันยังมาไม่ถึง วันนี้เท่านั้นที่เป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริง ฉะนั้นเรา ต้องใช้วันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เหมือนที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า อะโมคังเทวสังกยิรา อัปเปนะพหุเกนวา เวลาแต่ละวัน อย่าให้ผ่านไปเปล่า ต้องได้อะไรบ้าง ไม่มากก็น้อย เวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่า ต้องได้อะไรบ้างไม่มากก็น้อย และสุดท้ายประการที่ห้านะอย่าประมาทในคุณงามความดีว่าเอาไว้ก่อนวันหลังค่อยทำ วันนี้มีอยู่ แต่วันหลังคือพรุ่งนี้อาจจะ มีนะมีแต่เราจะมีหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะ มีเรื่องเล่า นะพระนางอเล็กซานเดรีย พระ มเหสีของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง แห่งราชวงศ์โรมานอฟ พระนางทรงโปรด การเขียนไดอารี่มาก คืนหนึ่งพระนางเขียนไดอารี่ประจำวันเสร็จแล้วก็พลิกไปอีกหน้าหนึ่ง จั่วหัวล่วงหน้าไว้ใส่วันที่ล่วงหน้าไว้ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็จะได้มาเขียนต่อ แต่ปรากฏว่าคืนนั้น พระนางและสมาชิกในราชวงศ์ถูกลอบสังหาร ถูกลอบสังหาร สิ้นราชวงศ์โรมานอฟ เมื่อมีการมารวบรวมทรัพย์สมบัติจัดสรรให้เป็นหมวดหมู่ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มาพบไดอารี่ของพระนาง ที่เขียนวันที่ล่วงหน้าเอาไว้หนึ่งวัน เขาอุทานออกมาด้วยความสะเทือนใจว่า แม้จะเขียนวันที่ล่วงหน้า ก็ยังอยู่มาไม่ถึง เห็นหรือยัง วันนี้มันเป็นวันที่ยังอยู่กับเรา พรุ่งนี้มันจะมาถึงแน่ๆแต่เราจะอยู่กันถึงหรือเปล่ามันไม่มีใครรู้จริงๆฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำอะไรก็ตามที่มองว่าเป็นคุณงามความดี นึกขึ้นมาได้ว่าอยากจะทำก็ขอให้ทำเลยทอทอทอนะแปลว่าทำทันทีอย่าได้รอ อย่าได้ผัดเพี้ยน อย่าได้ผัดผ่อน นะองค์ทะไลลามะท่านเคยเตือนไว้ เรามีเวลาสามวันเท่านั้นแหละอย่าไปคิดว่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน อย่าไปคิดว่ามันเยอะขนาดนั้นเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเวลาเนี่ย หนึ่งเมื่อวานเราใช้ไปแล้วและมันจะไม่กลับมาอีก สอง วันนี้เรากำลังใช้อยู่และเราจะใช้ได้เพียงครั้งเดียว สามพรุ่งนี้กำลังจะมาถึงแต่จะอยู่กันถึงหรือเปล่าไม่มีใครรู้ เห็นไหม เรามีเวลาคนละสามวันเท่านั้นนะ หนึ่งเมื่อวาน ผ่านมาแล้วและมันจะไม่หวนกลับมาอีก หนึ่งเมื่อวานผ่านไปแล้วและมันจะไม่หวนกลับมาอีก สองวันนี้เรากำลังใช้มันอยู่และใช้ได้เพียงครั้งเดียว สามพรุ่งนี้กำลังจะมาถึง แต่เราจะอยู่ถึงหรือเปล่าไม่มีใครรู้ ท่านจึงว่าอยากทำคุณงามความดีอะไรก็ทำเสีย เราทั้งหลายที่มาภาวนานี้ก็ เก่งมาก ภาวนาท่ามกลางโควิดนะ ตัดสินใจมา เพราะ โอกาสอย่างนี้ มันจะมีกี่ครั้งในชีวิตของเรา ที่จะได้มาภาวนาอย่างนี้ และทุกวันนี้เหตุปัจจัยที่บั่นทอนชีวิตก็มีมากมายเหลือเกิน ปกติเราก็มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว ทั้งโรคนั้นทั้งโรคนี้ เมื่อคืนอ่านข่าว นักวิทยาศาสตร์ที่วิจัย วัคซีนแอสตราเซเนกาก็บอกว่า โควิดว่าร้ายแล้วนะในอนาคตไวรัสตัวใหม่อาจจะร้ายกว่านี้ นี่คือเหตุปัจจัยแห่งความสุ่มเสี่ยงของการดำรงชีวิต ของผู้คนในยุคสมัยของเรา มันเตือนจิตสะกิดใจเราว่า ชีวิตเปราะบางเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็ตาม ที่เป็นคุณงามความดีให้แก่ตัวเองให้แก่คนที่เรารัก ให้แก่สังคมให้แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ก็อย่ามัวรอแล้วรอเล่าอย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง นึกขึ้นมาว่าอยากทำก็ขอให้ทำกันเลยทีเดียว ในลักษณะทอทอทอทำทันที ถ้าเป็นผู้คนในครอบครัวอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกสามีภรรยาญาติวงศ์พงษา ก็ให้เตือนตัวเองด้วยอีกคำหนึ่งว่า ดูแลกันและกันให้ดี เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง ดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มี วันนี้เป็นครั้งที่สอง นะเช้านี้ก็ขอฝากมรณานุสติ ที่กล่าวมานี้นะเป็นธรรมรับอรุณในยามเช้า สำหรับเหล่าธรรมจารีทุกท่านทุกคนที่มา เข้าคอร์สภาวนา ร่วมกันใน วันที่เจ็ด แปด เก้านี้ทุกท่านทุกคน นะขอให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทโดยทั่วหน้ากัน สมกับที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเตือนเอาไว้ว่า ความไม่ประมาท เป็นหนทางแห่งความไม่ตาย ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย คนไม่ประมาทไม่มีวันตาย ส่วนคนประมาท ไม่ต่างอะไรกับคนที่ตายไปแล้ว เตือนจิตสกิดใจตัวเองเอาไว้อย่างนี้เสมอ วันหนึ่ง ความตายมาพราก คนที่อยู่ข้างหลัง จะได้คิดถึงเรา จะได้เสียดาย อะไรรักต่อเรา เหมือนที่หลายๆท่านหลายๆคน รู้สึกเสียดายอะไรรัก ต่อคุณโยมแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุดที่ท่านได้ล่วงลับดับขันไป ในวันนี้นั่นเองนะ เอาละนะภาวนาคาถาตั้งอยู่ในความไม่ประมาทกันได้หนึ่งให้ว่าตามพระอาจารย์ ดูแลกันและกันให้ดี
ดูแลกันและกันให้ดี
เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง
เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง
ดูแลกันและกันให้ดี
ดูแลกันและกันให้ดี
เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง
เพราะไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง
อยู่เพื่อตัวเอง
อยู่เพื่อตัวเอง
อยู่แค่สิ้นใจ
อยู่แค่สิ้นใจ
อยู่เพื่อคนทั่วไป
อยู่เพื่อคนทั่วไป
อยู่ชั่วฟ้าดิน
อยู่ชั่วฟ้าดิน
อยู่เพื่อตัวเอง
อยู่เพื่อตัวเอง
อยู่แค่สิ้นใจ
อยู่แค่สิ้นใจ
อยู่เพื่อคนทั่วไป
อยู่เพื่อคนทั่วไป
อยู่ชั่วฟ้าดิน
อยู่ชั่วฟ้าดิน
เอาละตั้งใจแผ่เมตตาต่อไป สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอตั้งจิตอุทิศผล
ขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้
ประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้
ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน
ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน
อังเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เท
ขอิทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ด หันไปหาเพื่อนธรรมจารีและแบ่งบุญ โมทนาบุญด้วยนะโมทนาบุญด้วยนะโมทนาบุญด้วยนะ เอาต่อไปแฟนรายการอารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤต รับธรรมารับอรุณจากดอกเตอร์พระมหาสันทัด อีกสักห้านาทีนะขอนิมนต์ครับ
เห็นไหมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
โสติเตโหตุสัพพทา
เราสามารถจะได้กำไรจากทุกสิ่งได้นะ
ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ญาติโยมทุกท่าน
ทุกขังปริญญายัง
ที่รับชมและรับฟังอารามออนไลน์ชุบชูใจ
ทุกมีไว้เพื่อเรียนรู้และเข้าใจนะ จิตในอริยสัจสี่
ในยามวิกฤต
ไม่ได้มีไว้เพื่อทุกข์
ในเช้าวันนี้ก็เป็นเช้า พิเศษที่
To learn is to change
เราทั้งหลายได้รับฟังธรรมะ
ชีวิตคืออะไร ชีวิตคือการเรียนรู้
จากท่านเจ้าคุณอาจารย์ในยามเช้า
การเรียนรู้ทำให้เราเปลี่ยนแปลง
หรือก่อนหน้านั้น
แต่เปลี่ยนแปลงให้เราดีขึ้นหรือแย่ลง
เราได้ ร่วมเดินจงกรมนะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นจงกรม
อันนี้อยู่ที่ใจเรานะ ดังนั้นตอนนี้
จงกรมทิพย์
เรา
แต่เราก็สามารถที่จะร่วมอนุโมทนา
มา เรียนไทชิ เป็นเบสิกนะ
ระลึก
อาตมาจะลืมท่าบ้างไม่ได้ทำนาน
ในการที่จะนำการตื่นรู้มาอยู่กับเรา
เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับกายเราและเพิ่มความอบอุ่น
ในวันนี้ ในการปฏิบัติธรรม
ให้กับ physical body นี้
ในการ ปรารภ ถึง
ร่างกายนี้
การจากไป
ที่เราใช้เข้ามาตลอด
ของคุณแม่ชี
ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้เนี่ย
สันธนีเสถียรสุตนะซึ่ง
ใครเคยหยุดใช้บ้าง ไม่มีใช่ไหม
ถือว่าเป็น
ดังนั้นเนี่ยเราใช้มาตลอด
การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในวงการพระพุทธศาสนา
แล้วเราใช้สมบุกสมบันเคยพักไหม
โดยเฉพาะในประเทศไทย
ไม่เคยใช่ไหม
ในส่วนของอาตมา
และใจเราด้วยเราก็ใช้เขา
มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับ
ปล่อยให้หลายคนมาย่ำยี
คุณแม่ชี
หรือบางครั้ง
เมื่อครั้งที่อยู่ที่วัดปัญญานันทาราม
เรากลับ ย่ำยีหัวใจตนเองทั้งทั้งที่ร่างกายและจิตใจ
ทุกครั้งที่ คุณแม่
อยู่กับเรามาตลอดใช่ไหม
ได้นำ ลูกชีน้อยนะทุกๆปีก็จะมีบทชีน้อย
เรา มามอบของขวัญดีๆให้กับเขาทั้งร่างกายและจิตใจในเช้าวันนี้กันนะ
ที่ เสถียรธรรมสถาน แล้วก็ได้นำคณะของแม่ชีน้อย
เอาล่ะ ตอนแรกเนี่ยเรายืนแบบนี้นะโยมนะ
มาที่วัดปัญญานันทาราม
อ่า
ในขณะนั้นพระเดชพระคุณ
ยืนแบบโอเค เป็นพีระมิดนะ
พระปัญญานันทมุนี
โยมลองก้มดูหัวแม่ชีนะ
หรือสง่าสุภโร
เห็นไหม
เจ้าอาวาสวัดปัญญานันทาราม
เห็นนะ ถ้าไม่เห็นแสดงว่าพุงบัง
ได้ให้การต้อนรับ
เช็คแล้ว
ซึ่ง
โอเค
เคารพ
เสร็จโยมหัวเราะได้นะ
นับถือกัน
จะมีความสุขมาก
เหมือนกับเป็นพี่น้อง
หัวเราะมาเถิด
ในทางธรรม
เสร็จแล้วเนี่ย
ซึ่งคุณแม่ก็จะเรียก
ให้ เราเนี่ยเอามือไว้ข้างๆโอเค
หลวงพ่อ สง่าสุภโรหรือว่าพระปัญญานันทมุนีว่าหลวงพี่สง่า
มือไว้ข้างๆนะ มีมือนะโอเค
นี่คือ
เสร็จแล้วเนี่ยให้เราซ้อมหายใจ
ใน วิถีชีวิต
หายใจเข้าล
และก็การปฏิบัติ
ึกๆ breathing in
ของคุณแม่เราได้เห็นการ ตั้งจิตตั้งใจ
หายใจออกไปยา
ทั้งกายใจอุทิศเพื่อให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ว breathing out relax
ซึ่ง
ผ่อนคลาย
พอทราบข่าวว่าคุณแม่
have a little smile
สันสนีเสถียรสุต
ยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก
ได้จาก โลกนี้ไป
โยมยิ้มออกมาเล็กน้อยที่มุมปากนะโยมใส่แมสก็ได้แต่มาจะได้เห็นรอยยิ้มที่งดงามของโยม
รู้สึกว่า ทำให้เรา สูญเสียบุคคลอันสำคัญเสียดายบุคคลที่
อ่าโอเค
ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
น่าจะไม่มีแล้วโควิดเขาฉีดวัคซีนกันมาหมดแล้ว อ่าพร้อมหรือยังทีนี้ซ้อมหายใจนะ
โดยที่เพศของคุณแม่นั้นไม่เป็นข้อจำกัดในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
หายใจเข้าลึกๆนำออกซิเจนเข้าไป
ตลอดระยะเวลา สี่สิบเอ็ด ปีที่คุณแม่ได้ถวาย
หายใจออกยา
ชีวิตนะทั้งกายใจให้กับพระพุทธศาสนาและเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ว ยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก
ทำให้เราทั้งหลาย
หายใจเข้าลึกๆ
ในการกลับมาตระหนักรู้ว่าการที่สูญเสียบุคคลคนหนึ่งไป
in นำความสุขเข้ามา
หากเรายังมีชีวิตอยู่
หายใจออกยาว
เราทั้งหลาย ขอนำ
suffering out
มรณานุสติ
นำความทุกข์ออกไป
การระลึกถึงความตาย กลับมาอยู่กับตัวของเรา
Breathe in หายใจเข้าลึกๆ
เพราะว่า เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่
Suffering out
การมีชีวิตอยู่นี้นั้นเราจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่โลกใบนี้บ้าง
ทุกออกไปหายใจออกยาวๆ
ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
inner smile ยิ้มเล็กน้อยที่มุมปาก
ได้ตรัสไว้ได้ตรัสไว้ว่าอัจเฉวกิจจะ
ดูสิเสียงอาตมาน่ารักไหม
มาตปัง โกชัญญามรณังสุเว
อ่า ต่อไปเราจะใช้
ความเพียรเป็นกิจ
ร่างกายช่วยนั่นก็คือ physical body ดีไหม
ที่เราต้องทำวันนี้ ใครจะรู้
เมื่อกี้เป็นกายลมนะเขาเรียกว่าลมปราณกายลม
ความตายแม้พรุ่งนี้ ความเพียรเป็นกิจที่เราต้องทำวันนี้
ถ้าเราไม่มีลมหายใจเนี่ยตายไหม
ใครจะรู้
pass away เลยไหม
แม้ความตายในวันพรุ่งนี้
ตายเลย แต่ลมหายใจนี่แหละเป็นพลังแห่งชีวิตที่เรียกว่าลมปราณ
ฉะนั้น ขอให้เราได้กลับมาตระหนักรู้
ที่เขาเรียกว่ากายสังขาร
ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า
สิ่งที่หล่อเลี้ยงกาย
ใช้ชีวิตให้มีประโยชน์
สิ่งที่เป็นอาหารให้ร่างกาย physical body คืออะไร
ถึงแม้ว่า เราไม่สามารถที่จะทำ
ลมหายใจ
คุณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้
ถ้าไม่มีก็ตาย เอาละต่อไปหายใจเข้าลึกๆเอานะ
ก็ขอให้เรากลับย้อน
เราจะเอามือขึ้นแบบนี้นะโยมนะ
มาดูที่บุคคลเป็นที่รัก เพื่อที่เราจะช่วยเหลือในการที่เลี้ยงดูจิตใจซึ่งกันและกัน และสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือก็คือการพัฒนาจิตใจของตัวเอง ดังที่อาตมาได้กล่าวไว้ยกเอาพุทธภาษิตที่ว่าอัจเชวกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่เราต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ ความตายแม้พรุ่งนี้ นั่นคือการกลับมาดูแลจิตใจของตัวเอง เพราะถึง
เอาดีขึ้นไหม เดี๋ยวเราทำตามลมหายใจของตัวเองนะ
วันแห่งการที่มัจจุราชได้มาฆ่าชีวิตเราไป
ซื่อสัตย์กับใจเราเองเพราะใจเราเองนั่นแหละ
ญาติพี่น้องแม้ว่าใครก็ตาม
รู้ดีที่สุดโอเคไหม
ช่วยอะไรเราไม่ได้นะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ
เขาเรียกว่าช่วยได้ก็คือการที่นำเราไปสู่โรงพยาบาลนำเราไปสู่เชิงตะกอนแต่รับผิดชอบการตาย
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกไปยา ว
รับผิดชอบความเจ็บปวดของเราไม่ได้ นั้นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบด้วยตัวของเราก็คือการ
Breathing in เป็น English version ใช่ไหม
ฝึกหัดพัฒนาจิตใจของเรา
Breathing out
บำเพ็ญเพียรดังที่ ได้กล่าวไว้ว่าอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต
smile
เพราะ
Breathing in
ระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้า ไม่รู้ว่าอันไหนจะมาถึงก่อน
Breathing out
ฝากเป็นข้อคิดให้กับญาติโยมในเช้าวันนี้
Relax
กับอารามออนไลน์ ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่รับชมและรับฟังอารามออนไลน์ในขณะนี้
Breathing in ตอนนี้ให้เราเป็นไกด์
จงมีสติตั้งมั่นในการ
ในลมหายใจตัวเองเลยนะ บอกตัวเองเลย
ประพฤติดีประพฤติชอบ